อ่าคือเราจะคัดเอาที่ความงามเพราะว่าเป็นพิธีเปิดนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารวมช้างนะคะเพื่อคัด
ยังไงเขาก็ต้องการ ช้างสวย
ซ้อมไปงานช้างนะคะมีแต่หล่อๆเลย
คือสวยทุกเชือกครับพี่น้องสวยทุกเชือกนะผมสวยทุกเชือก แต่ว่า ผู้บริหารเราเขาจะสวยเหมือนเราหรือเปล่านะครับฉะนั้นก็จะพยายามคัดให้ดีที่สุดนะครับ
เนาะนะคะ ช้างเพศผู้ยี่สิบเชือกช้างเพศเมียยี่สิบเชือก
อ่ะจดชื่อมา
ไม่รู้ว่าสายฟ้านะคะอยู่ตรงไหน
อ่ะ
สายฟ้าอยู่ตรงไหนเนาะ สวย สายฟ้าก็ยังหาพ่อควานไม่เจอเลยเนาะ <laughs> อ่ะน้องโชคได้ฉากชุดทหารแม่ละก็นะคะ จะ ถามช่างก่อนว่าเขาตัดทันไหมสามวัน วันนี้นะคะจะติดต่อนะคะ คุณแม่ ว่าตัดชุดทหาร เพราะว่าน้องได้เข้าฉากชุดทหาร หล่อๆกันเลย ไม่เห็นชายาฉากนี้ไม่เห็นชายา เนาะนะคะพายแก้วงายาวมากโอ้ใช่ มีแต่หลอกหลอกกัน